คิดว่า ทีมออกแบบเวิร์กช็อปมาดีแล้วก็เข้าใจคนแบบประเภทที่3ที่แบบต้องเห็นภาพก่อนอะถึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเข้าใจอะเราคงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะก็รู้สึกว่าพอสุดท้ายแล้วจบคลาสเนี่ยสุดท้ายแล้วเราสามารถสรุปได้จริงๆมันคือเวิร์กช็อปสอนให้แบบเรายอมรับตัวเองก่อนว่าเราไม่เก่งนะแต่เราไม่ได้ผิดเราเรียนรู้ได้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้เราได้ลองทำแต่ก็ชวนเพื่อนคุยด้วยแล้วทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากแล้วมันสนุกแล้วพอสุดท้ายอะจบ work class เนี่ยทุกคนก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วทุกคนก็ทำได้เพียงแต่ว่าเราต้องการ guideline ที่ดีซึ่งพี่ปูเป้ก็คือ guideline ที่ดีในการที่จะมาบอกว่าเราควรทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจบคลาสอะสิ่งที่ได้จากวันนี้ก็คือนอกจากจะได้แบบทักษะการจับประเด็นแล้วมันทำให้เราเรียนรู้ว่าเหมือนอย่างที่น้องบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องตาม format คนอื่นหรอกมันมี format ที่มันเหมาะกับเราแบบเหมือนแต่ละคนมันก็มี character ที่หลากหลายเราก็แบบเอามาประยุกต์ว่าเนี่ยคือสไตล์ที่เราอะทำได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องวาดรูปเก่งเหมือนพี่หรอกแค่แบบสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือก็ต้องทำสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกตัวเองก่อน <laughs> อันนี้บอกตัวเองเนาะว่าเรากล้าทำก่อนเลิกคิดเยอะพื้นฐานเป็นคนคิดเยอะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กล้าทำแล้วก็ทำบ่อยๆแล้วมันจะทำให้เราทำได้ดีขึ้นเนี่ยก็คือสิ่งที่ได้จากเวิร์กช็อปวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นการปิดจบเนี่ย